ผ้ากำปี๋ หรือผ้ากั้งธรรม คำว่ากำปี๋เนี่ยเป็นคำกริยา หมายถึง1 ปีจะนำออกมาใช้งานเพียงแค่1 ครั้ง เป็นผ้าที่ใช้ประดับโต๊ะเวลาตั้งธรรมหลวง หรือในการเทศน์มหาชาตินั่นเอง เป็นผ้าที่ใช้สำหรับการขึงปิดบริเวณธรรมาสน์เวลาสวดเทศน์มหาชาติ เพื่อมิให้เห็นใบหน้าของพระที่สวด และเป็นการถวายทานเพื่อเป็นการค้ำจุนพระพุทธศาสนา ผ้ากำปี๋ชุดนี้พระราชชายาเจ้าดารารัศมี พระราชชายาพระองค์หนึ่งในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้าอินทวิชยานนท์ทรงสร้างขึ้นถวายวัดเกตการาม โดยประกอบไปด้วยผ้ากั้ง3 ผืน มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีการตกแต่งลวดลายบนผืนผ้าเป็นลวดลายสัตว์ในป่าหิมพานต์ ซึ่งคาดว่าจะได้รับอิทธิพลมาจากรูปแบบในสมัยรัตนโกสินทร์ โดยผ้าผืนแรกนั้น ปรากฏตราสัญลักษณ์อักษรย่อ อ ด ไขว้กัน อ ก็คืออินทวิชยานนท์ ส่วนด ก็คือดารารัศมีนั่นเองนะครับ ซึ่งมีที่มาจากพระนามของพระเจ้าอินทวิชยานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ในช่วงปีพุทธศักราช 2416 ถึง 2439 และพระนามของพระราชชายาเจ้าดารารัศมี พระราชธิดา ซึ่งอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช 2416 ถึงช่วงปีพุทธศักราช 2476 นั่นเอง ด้านล่างของผ้านั้นจะมีการประพันธ์บทร้อยกรองเป็นกลอนสุภาพ ทั้งภาษาไทยและที่เป็นอักษรธรรมล้านนา รวมทั้งมีลวดลายกิ่งไม้ประกอบอยู่กับตัวหนังสือ ซึ่งลวดลายทั้งหมดนั้นปักจากดิ้นเงินที่นำเข้าจากต่างประเทศ อีกทั้งมีการขลิบขอบผ้าด้านนอกด้วยผ้าแพร กลอนสุภาพดังกล่าวก็คือพระตราภาพผ่องแผ้ว พันนารายณ์ งามสะอาดลวดลายปักล้วน เตือนจิตพินิจชายเนตรเพ่งชมเฮย ต้องจิตติดใจท่วนทุกผู้พิศเพลิน และสำหรับผ้าผืนที่สองนั้นจะเป็นผ้ากำมะหยี่ลายสี โดยมีสีชมพู สีเขียวอ่อน สีครีม เป็นขอบนอก ปักเป็นลายพันพฤกษา ด้วยเลื่อมและดิ้น ตรงกลางผืนผ้านั้นเป็นกำมะหยี่สีม่วง ปักลายครุฑยุดนาคด้วยเลื่อม ดิ้น และเส้นไหมสีต่างๆ ชายผ้านั้นจะมีการตกแต่งโดยการสานแล่งเงิน เป็นตาข่ายสามเหลี่ยม และช่อดอกจำปี โดยเทคนิคการปักผ้ากั้งทั้ง3ผืนจะใช้เทคนิคการปักหักทองขวาง ซึ่งเป็นวิธีปักดิ้นเงินหรือดิ้นทอง โดยวางเรียงเส้นดิ้นให้ขวางตัวลาย เช่น ถ้าปักเป็นรูปใบไม้ ก็จะวางเรียงเส้นดิ้นทางขวาง แทนการวางเรียงเส้นดิ้นไปตามทางยาวของรูปใบไม้ การที่วางเส้นดิ้นทางขวางเนี่ย เส้นดิ้นก็จะไม่แตกหรือแยกจากกัน ก็เพราะจะเกาะพื้นได้แน่นกว่าการเรียงเส้นดิ้นตามความยาว ถ้าเส้นดิ้นมีความยาวมาก ก็จะทำให้ลายนั้นแยกออกจากกัน วิธีปักดิ้นโดยวิธีเนี้ยเรียกว่าปักดิ้นหักทองขวาง ส่วนพื้นที่3นั้นเป็นผ้ากำมะหยี่หลายสี โดยมีสีชมพู สีเขียวอ่อน สีครีมเป็นขอบนอก ปักเป็นลายพันธุ์พฤกษาโดยเลื่อมและดิ้น ตรงกลางผืนผ้านั้นเป็นกำมะหยี่สีม่วง ปักลายสิงห์ด้วยเลื่อม ดิ้น และเส้นไหมสีต่างๆ ซึ่งตัวสิงห์นั้นจะปักในลักษณะนูน โดยการทำให้นูนนั้นก็ใช้นุ่นยัดลงไปก่อน และจะปักทองทับลงไป ชายผ้ามีการตกแต่งด้วยการสานแล่งเงิน เป็นตะข่ายสามเหลี่ยมและช่อดอกจำปี